แรนดอมข้อความสำหรับคนที่ต้องการเยียวยาอะไรสักอย่างในตนเอง อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางเส้นทางภายในเนาะว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังรั้งคุณไว้ หรือมาดูกันว่าจักรวาลมีข้อความอะไรถึงคุณในวันนี้ค่ะ Observe Manifest Third Eye Chakra อันนี้ลิสมองว่า จักรวาลนะอยากให้คุณลองสังเกตดูก่อนว่าสถานการณ์เนี้ยเขาอยากให้ คุณอะลองมองลงไปลึกๆ ลองสังเกตว่ามันเกิดอะไรขึ้น พิจารณาใคร่ครวญอะไร ให้ดีๆ ให้ถี่ถ้วนนะคะ เพราะว่ายังไงซะสิ่งเนี้ย สิ่งเนี้ยที่กำลังเกิดขึ้นอะมันเป็นสิ่งที่คุณ manifest มา มันคำว่า manifest เนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าเออมันเป็นความปรารถนาความคาดหวังที่เราไปขอพรมาแล้วเราอยากจะได้ อยากจะมีอยากจะเป็นอะไรแบบนั้นนะ แต่ว่าเสียงเรียกร้องจากภายในที่มันพยายาม manifest something ขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาจากจิตวิญญาณ มันอาจจะไม่ได้มาจากความปรารถนาที่คุณรับรู้ได้ในระดับ conscious แต่มันเป็นการ manifest ที่เกิดขึ้นจากแรงสะเทือน จากบาดแผลปมภายในที่สะเทือนออกไป แล้วมันมีการตอบรับกลับเข้ามา ปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นเป็นสถานการณ์ท้าทายที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนเนี้ย มันอาจจะเป็น แรงดึงดูด จากปมบาดแผลภายในของคุณเอง หรือว่าปัญหาบางอย่างภายในที่กำลังรอให้คุณมองหา กำลังรอให้คุณมองหา กำลังรอให้คุณแก้ไข และกำลังรอที่จะให้ปัญญาภายในแก่คุณ อืม เพราะว่าการสถานการณ์ท้าทายหรือปัญหาในชีวิตของเราเนี่ย มัน มันไม่ได้เกิดจากคนอื่นหรอกเอาจริงๆ ไม่ได้เกิดจากชะตา จากฟ้าจากดิน จากเทวดาเทพบันดาลอะไรทั้งนั้นแหละ มันเกิดจาก ความไม่รู้หรือ unconscious นั่นหมายถึงว่า อะไรก็ตามที่คุณทำ อะไรก็ตามที่ ที่คุณ ส่งออกไปอ่ะ บางครั้งหลายๆครั้ง แทบจะทุกขณะจิต สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฝึกจิต หรือว่าคนที่แบบไม่ได้ ไม่ได้ดูจิตในทุกขณะลมหายใจ มันเป็นพฤติกรรมหรือมันเป็น สัญญาณที่ส่งออกไปแบบ unconscious หมายความว่าไง หมายความว่าคุณทำไปโดยไม่รู้ตัว คุณคิดว่า คุณคิดว่าคุณทำดีแล้ว แต่ว่าบางอย่างอ่ะ มัน มันอาจจะเป็นเรื่องที่ คุณไม่ได้หยุดคิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอย่างแท้จริงอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณก็ทำไปทำไปแล้วคุณยังไม่ได้รู้ตัว ยังไม่ได้แบบมี conscious เกี่ยวกับมัน เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้แหละที่ manifest ผลบางอย่างให้คุณต้องมาเผชิญกับมัน มันไม่ใช่เพื่ออะไรเลย มันเพื่อเปิดปัญญาภายในของคุณ มันเพื่อให้คุณเอา unconscious เนี่ยทำให้มันเป็น conscious สักที คือลิซเป็นคนที่ศึกษาคาร์ลจุงเนาะ เออ ทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของคาร์ลจุงอะไรแบบนี้เป็นเป็นสายคลาสสิกจุงเกียน เพราะฉะนั้นแล้วคำพูดของจุงที่ลิสจะชอบมากก็คือว่า until you make the unconscious conscious it will direct your life and you call it fate ตราบใดที่คุณไม่นำพาการตระหนักรู้มาสู่ความไม่รู้ในตัวเอง มันจะนำทางชีวิตคุณและคุณก็จะเรียกมันว่าโชคชะตา แต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่โชคชะตาไง มันคือความไม่รู้ของเรานั่นแหละ อืม แล้วไงต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นเพื่อให้คุณได้เป็นผู้สังเกตการณ์ว่าสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่คุณอะ manifest มาจากความไม่รู้ของตัวเอง เพื่อเปิดปัญญาภายใน เพื่อสร้างองค์ความรู้ภายในให้แก่คุณเอง อ่ะ มีอะไรอีกจ๊ะ จักรวาลจ๊ะ Strengthening bonds throat chakra และก็ well deserved reward อันเนี้ยคือพอ throat chakra ขึ้นมา ลิสก็เลยเข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยโอเคว่ามันเกิดขึ้นมาเพื่อให้คุณเป็นผู้สังเกตการเพื่อดูว่าอะไรในตัวเราที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขที่ manifest สถานการณ์นี้เข้ามาเกิดขึ้นเพื่อให้คุณมีบทเรียนหรือองค์ความรู้ภายในก็จริง และทีนี้ก็คือว่าวิธีแก้ปัญหาวิธีแก้ปัญหาหรือวิธีที่แบบเราจะจัดการมันได้คืออะไร เราต้องมี strengthening bonds คือความผูกพันความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งกับ throat chakra แต่ throat chakra เนี่ยมันหมายความว่าโอเคจาก insight ที่ลิดได้จากไพ่หกใบนี้นะ คุณปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงเนี้ยที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหา มันเกิดจากการที่คุณไม่สามารถสื่อสารสิ่งที่อยู่ในจิตใจของคุณได้อย่างตรงไปตรงมา คุณอาจจะมีการเกรงใจ คุณอาจจะมีการไม่อยากพูดไม่กล้าพูดกลัว กลัวบางอย่างที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณพูดสิ่งนี้ออกไปแล้ว การพูดตรงไปตรงมา การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเป็นเรื่องสำคัญ สำคัญกับการรักษาความสัมพันธ์ภายนอกมันก็ใช่ แต่สิ่งที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันเป็นเรื่องของภายใน การพูดในสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆ การพูดในสิ่งที่เราคิดจริงๆ การพูดมันออกมาอย่างตรงไปตรงมา มันแสดงให้เห็นถึงว่าคุณมี alignment กับ self ของคุณแค่ไหน ถ้าคุณมี alignment กับ self ของคุณน่ะ คุณคิดยังไงคุณพูดออกมา แต่ย้ำก่อนนะว่า การพูดสื่อสารที่ตรงไปตรงมา มันคนละเรื่องกับการพูดจาปากหมา หรือพูดไม่มีกาลเทศะ อืม แต่เอาเป็นว่า คุณพูดแบบตรงไปตรงมาในที่เนี้ย มันไม่ใช่การพูดตรงๆเพื่อให้อีกฝ่ายเจ็บปวด หรือว่า หรือที่คนในสังคมเขาเป็นกันเยอะๆน่ะ อืม แต่ทีนี้ก็คือว่าถ้าคุณไม่สามารถสื่อสารจากจากข้างในได้อย่างตรงไปตรงมา คุณก็ไม่สามารถที่จะมี strengthen bonds กับ self ของคุณได้ ไพ่แนะนำสองใบเนี้ยก็เลยบอกว่าให้คุณลองพิจารณาพฤติกรรมซ้ำซากที่คุณไม่รู้ตัวในเรื่องของการสื่อสาร ดูซิว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันสร้างผลลัพธ์ที่ทำให้คุณมีปัญหาได้ยังไง พิจารณา ว่าสิ่งนั้นสร้างผลลัพธ์ให้คุณมีปัญหาได้ยังไง แล้วสิ่งเนี้ย ขอให้คุณปรับพฤติกรรมนั้น ลองสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา สื่อสารให้มีประสิทธิภาพ แล้วคุณจะเริ่มมี strengthen bonds กับตัวเอง แล้วพอมีแล้วเป็นยังไง พอมีแล้วมันก็คือ เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไปที่มันแบบ มันดีต่อเรา มันดีต่อจิตใจเรา มันดีต่อชีวิตเรา มันดีต่อการเดินทางภายในของเราอะไรเงี้ย มันจะทำให้เกิด life changing ขึ้นมาได้ อืม ลิสอยากให้คุณลองนะ เพราะว่าจริงๆตัวลิสเองน่ะ เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยสื่อสารความรู้สึกของตัวเองออกมา แล้วคาดหวังว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดจะเดาใจฉันได้ ก็ฉันเป็นคนอย่างเงี้ย เธอควรจะเดาใจฉันได้สิว่าฉันต้องการอะไร แต่มันไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่าทุกคนแต่ละคนเป็นปัจเจก และปัจเจกบุคคลเขาจะมีมุมมองที่ก็เป็นปัจเจกของเขา จะคาดหวังว่าเขาเข้าใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้ ตัวเราเองยังเข้าใจตัวเองไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถูกไหม อืม ถ้าการสื่อสารเรื่องพวกนั้นน่ะ เป็นเรื่องที่คุณกลัว เป็นเรื่องที่คุณกังวล ฉันกลัวที่จะพูดออกไป ฉันกลัวเขาไม่เข้าใจฉัน เพราะมันจะทำให้ฉันเจ็บปวดทีหลังอะไรแบบเนี้ย ก็อยากจะบอกว่า ถ้าคุณอยากจะเป็น คนที่สื่อสารได้อย่างตรงไปตรงมา หรือว่าสื่อสารได้อย่างตรงใจตัวเองอ่ะ คุณอาจจะต้องเป็นลองฝึกเป็นผู้ที่ฟังคนอื่นอย่างเข้าใจก่อน แล้วลองสังเกตดูว่าเขาใช้วิธีพูดยังไง เขาใช้จิตวิทยาในการพูดยังไง หรือว่า อะไรคือ ประเด็นหลักที่ที่เขาต้องการสื่อออกมาอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณเป็นผู้ฟังที่ดีได้ ลิสก็เชื่อว่าคุณเป็นผู้สื่อสารที่ดีได้เช่นกัน เพราะว่าการ พูดออกไปและการรับฟังมันเป็นกระจกสะท้อนกันและกันอยู่ เพราะเป็นพลังงานขั้วตรงข้ามกัน มันมันจะดึงดูดซึ่งกันและกัน มันจะสะท้อนกันและกันอยู่ ถ้าคุณสามารถเป็นผู้ฟังที่ดีได้ คุณก็สามารถเป็นผู้สื่อสารที่ดีได้เช่นกัน อืม สื่อสารให้ ตรงกับความรู้สึกเนาะแล้วระบบจักระภายในหรือว่าระบบพลังงานภายในของคุณมันก็จะ มี alignment กันมีความสอดคล้องกันอะไรแบบนี้ซึ่งจะทำให้ คุณจะค่อยๆ manifest ผลลัพธ์ที่ดี ให้ตัวเองได้เห็นชัดขึ้นยังไงลองเอาไปปฏิบัติก่อนเนาะถ้ายังไงลิสเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ทุกคนมีสติ อยู่กับตัวเยอะๆแล้วก็ขอให้มีความรักนำทางนะคะขอบคุณค่ะ